อย่างที่เขาบอกว่ามันต้องแสดงอารมณ์ด้วยอ่ะโอ้โหโล่โอ้สู้ในทราย <laughs> กระโดดเป็นสไปเดอร์แมนเลยเรียกได้ว่ามาแบบว่าไม่ทันได้ตั้งตัวนะฮะสำหรับตัวอย่างใหม่หรือว่าตัวอย่างสุดท้ายของ Predator Badlands นะครับถึงแม้ว่านี่จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะแต่เชื่อได้เลยว่ามันจะมีทีวีสปอตที่เขาแบบ hard sell นะฮะจะมีฉากเด็ดเนี่ยที่ถูกปล่อยออกมาแบบเยอะมากขึ้นเลยนะครับผมถ้าอยากจะแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรละดูตัวอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปรอดูในโรงได้เลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมา reaction นะฮะว่าตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยมันจะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ดึงดูดให้เราอยากดูมากขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะได้ไปดูหนังเรื่องนี้ในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับโอเคไปดูกันเลยพร้อมมาจ้า มากับ speeder น้องเด็กซ์นะครับ พฤศจิกายนนี้ ขายผู้กำกับก่อนนะฮะ โอ้โหแต่ CG หน้านี่แบบว่าโอเคเลยนะ อย่างที่เขาบอกว่า มันต้องแสดงอารมณ์ด้วยอ่ะโอ้โห คงรู้สึกว่าแบบว่า
Welcome to the most dangerous planet in the universe,
อันตรายที่สุด โอ้ย มีช้างมีปลาหมึกยักษ์
where everything
นก นี่คือดาว คาลิสนะครับ
is trying to kill you.
โอ้ อันตรายทุกอย่าง
You're here to prove yourself.
<laughs> กระโดดเป็นสไปเดอร์แมนเลย
Hunting something that can't be killed.
บางสิ่งที่ฆ่าไม่ตาย โอ้โห
We might not be alone in this hunt.
อ้าวตัวละครที่เอลแฟนนิงเล่นอีกตัวนะฮะ
Yaslan Sokiji.
โอ้โหโล่โอ้สู้ในทราย
Tit Yungaichish.
ตัวอย่าง จบแล้ว <laughs> โอเคตัวอย่างจบลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะตัวอย่างแค่2นาทีเองนะครับผมแล้วก็โอ้โหตัวอย่างมันวึบวับวึบวับเร็วมากเลยฮะที่ผมรู้สึกจากการดูตัวอย่างนี้ก็คือ เขาขายละเขาขายเต็มที่ละเอาแอคชั่นมาขายฮะเอาให้รู้ไปเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย Predator นะฮะจะเป็นตัวเด่นที่สุดของเรื่องอย่างที่เขาบอกเลยว่าทุกครั้งที่หนังออกมาเนี่ยมนุษย์จะเป็นคนเด่นแต่นี่โชว์ให้เห็นเลยฮะว่าสิ่งที่คนดูจะเจอเนี่ย Predator ล้วนๆแล้วก็พูดเยอะกว่าตัวอย่างก่อนด้วยนะฮะคือตัวอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าให้เราได้เห็นสภาพแวดล้อมของดาวคาลิสมากขึ้นนะมีทั้งตัวสัตว์ประหลาดนะที่เราจะได้เจอทั้งตัวอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆเหมือนปลาหมึกเลยที่แบบว่าห้อยโหนตามต้นไม้ได้นะครับมีตัวที่เหมือนกับว่าเป็นช้างอ่ะเหมือนช้างบ้านเรานะฮะแต่ว่าคือมันมีงวงแล้วมันก็มีหูแต่ว่ามันสามารถพับใบหน้าเพื่อเก็บงวงได้เว้ยโคตรเจ๋งเลยให้สังเกตว่าลักษณะขนของมันเนี่ยมันจะคล้ายๆพวกสัตว์แบบพวกหมีขนยาวอะนะอารมณ์เหมือนกับช้างแมมมอสอะที่มันไม่ได้มีงานะผมมีความรู้สึกว่าตัวอย่างหนังสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีความ spoil เนื้อหาอะไรมากจากที่เรารู้ก่อนหน้านี้นะก็คือแบบเด็ก Predator ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดูอ่อนแอแล้วก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองกับพ่อและพี่ตัวเองแล้วก็ถูกส่งมายังดาวคาลิสเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้รับการยอมรับจากเผ่าพันธุ์แล้วก็แบบก็เจอเทียซึ่งรับบทโดยเอลแฟนนิงนะซึ่งเป็น Android ที่ขาดครึ่งตัวแต่ที่ตัวอย่างเผยออกมาก็คือใบหน้าของสัตว์ประหลาดซะมากกว่านะครับแล้วก็คือโฉมใหม่ของตัวละครที่เอลแฟนนิงจะเล่นรับบทเป็นอีกคนนะฮะตอนแรกในรายละเอียดบอกว่าจะเป็นคู่แฝดคนหนึ่งจะเป็นออกไปทางแนวเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งจะเป็นแนวแบบว่าพวกบูบูหน่อยซึ่งก็คือมีชื่อว่าเทียกับเทสซาไอตัวที่เด็กซ์แบกหลังอยู่นั่นก็คือเทียแต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ในตัวอย่างบอกนะว่าจะมาร่วมออกล่าบางสิ่งไปพร้อมกับเด็กซ์ด้วย
We might not be alone in this hunt.
ก็คือเป็นตัวของเทสซานะครับเรายังไม่รู้นะฮะว่าเนี่ยเธอเป็น Android หรือว่าเธอเป็นมนุษย์จริงๆอะไรเนี่ยนะฮะแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นศึกระหว่างเด็กซ์กับเทสซานี่แหละที่จะต้องมาชิงต่อสู้กันในสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะล่าบนดาวดวงนี้ในตัวรายละเอียดของบทเทสซาเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคนที่มุ่งมั่นกับภารกิจมากแล้วก็จะจัดการทุกอย่างที่ขวางหน้าเธอไม่เว้นแม้แต่พี่น้องฝาแฝดของเธอเองอะนะอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะนั่นก็คือตัวเหมือนกับว่า mobile suit หุ่นยนต์ที่ขึ้นไปขับอารมณ์เหมือนกับหุ่นที่ริปลี่ขับในเอเลี่ยน2แต่ว่าจะเป็นตัวแบบตัวใหญ่แบบมหึมานะฮะแล้วก็ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในเรื่องด้วยและอีกสิ่งหนึ่งที่เปิดเผยในตัวอย่างนี้ก็คือตัวละครที่จะมาร่วมเดินทางกับเด็กซ์อีกคนหนึ่งนั่นก็คือสัตว์ประหลาดจิ๋วคล้ายๆลิงหน่อยที่ชื่อว่าบัตยังไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะมาร่วมเดินทางได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับหลักๆตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับเน้นขายแอคชั่นล้วนๆเน้นให้ดูสัตว์ประหลาดขายสัตว์ประหลาดขายโลกอันน่ากลัวบนดาวคาลิสนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวอย่างนี้นะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทาง Good Joe นะครับง่ายๆฮะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับ Predator Alien อวตารหรือว่าไซไฟที่ผมชอบเนี่ยอยู่ในช่อง Good Joe นะครับไปย้อนชมกันได้นะครับวันนี้ผมคุณโจ Good Joe ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ